อัปเดต Blade Ball ที่ทุกคนรอคอยนะครับ ทุกคนเขาไม่ได้หวัง skin ดาบนะครับ ทุกคนเขาหวัง skill ใหม่ต่างหากเล่า skill ใหม่มีไหมเฮ้ย นี่ไง skill ใหม่เย้โคตรเท่อ่านไม่ออกด้วยคำศัพท์ยากเกินอ้ายบ่อ่านแล้วกัน ราคาประมาณ สี่พัน เหรียญนะครับ ซื้อเลยอ่า สี่พัน แล้ว แล้วก็อัพอีก สองพัน เป็น หกพัน นะครับ แล้วก็อัพอีก สี่พัน ก็เป็น หนึ่งหมื่น พอดีนะครับโหค่อนข้างแพงนะสำหรับ skill นี้ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของ reward กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับของ reward ก็จะเป็นของ Dragon Spin เป็นดาบไฟคาตานะนะครับแล้วก็ดาบคู่แบบไฟนะแล้วก็ของเติมก็จะเพิ่มมาแค่อย่างเดียวนะครับดาบเติมก็จะเป็นดาบนี้เลยแบบแพ็คนะครับผมนี่ประมาณนี้อุ้ยเท่นะเท่ไม่แย่ไม่แย่ อันนี้คือดาบนะครับ เท่มากครับเท่มากอ่านี่แบบแพ็คนะครับผมนี่มี emote ด้วยนะเดี๋ยวผมกด emote ให้ดูเลยละกันเพราะว่าผมมีนะครับ emote emote แรกก็จะเป็นอันนี้เลยอ่ะนี่เยสมีปีกโอ้ยสวยจัดโอ้ยสวยจริงสวยจริงรอบนี้มาสวยมากอ่าโอ้ยมี loop ด้วยท่า loop โคตรเท่และนี่คืออาวุธใหม่นะครับมีทั้งหมดด้วยกันห้าเล่มนะครับอันนี้คือคาตาน่าธรรมดาประมาณนี้โอ้ยดูดิออร่าสวยมากอ่ะแล้วก็ดาบคู่ครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็อันนี้เคียวคู่แล้วกันเนาะทรงจะประมาณนี้เลยมีสีน้ำเงินกับสีขาวเฮ้ยผมชอบสีน้ำเงินมากเลยอ่ะรักเลยอ่ะเข้ากับตัวละครผมดีนะแล้วก็เคียวคู่แบบนี้ครับอ้อบักบรูอ่าแล้วก็เคียวคู่ครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเนาะสวยงามมากมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเอฟเฟกต์ก็น่าจะเป็นอ่าเจ้าเจ้านี่ครับนี่เอฟเฟกต์อันใหม่นะได้เวลาลองเล่นของจริงแล้วแต่ว่าเราต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อกันได้เนาะมันไม่ใช่ skill ที่สุ่มนะต้องระวังครับ passive ของมันเนี่ยคือถ้าใครตายใช่ปะเราไม่ได้สังเกตดูบอลคือซวยเลยนะเราต้องระวังดีๆครับเห็นไหมนะมีคนใช้แล้วต้องระวังดีๆ skill แม่งน่ากลัวมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ไอ skill ล็อกก็น่ากลัวเหมือนกันนะมันกำลังระบาดทั่วเซิร์ฟเวอร์เลยพี่โอเคคนนั้นไม่มี <laughs> ระแวงเล็กน้อยโอ้ยโอ้ยบอลช้าจังอะไรวะน่ะเอ้ยโอ้ยโอ้ยบอลเร็วอืมโอเคกลัวเขามี skill passive ผมกลัวเขามี skill เดียวกับผมแล้วผมจะตั้งหลักไม่ทันขอร้องละอ้ายโอเคไม่มีเฮ้ย อืม มาดิ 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 มาดิครับ มาดิครับ มาดิ เอ้ย ไม่มีว่ายไม่มีว่าย เอ้า จบแล้ว ไอ้นี่ใช้ passive ไม่ได้ละ โอเค สองสองแล้วอ่ะ โถยังไม่ทันได้ใช้ skill เลย อืม นั่งเลย เก๋าจัด <laughs> ควงเลยไหมอ่ะ ควงไม่ได้ ผมอยากเจออ่ะเอ้ย นี่ไง มีคนใช้เอาแล้วก็ตายไปแล้ว <laughs> ตั้งรับไม่ทัน skill แม่งโคตรขี้โกง เดี๋ยวที่มีคนใช้อีกปะ ไม่มีอ่ะ ตี เฮ้ย เหลือสามเหลือสี่โอเค เหลือสี่คน โอ้ย มีคนเล่น portal บ้ามาก นานๆทีจะเจอ เฮ้ย ขอแบบลูกเร็วๆได้ไหมไอ้ไอ้จะฆ่าคน เดี๋ยวตายโชว์ ส่งบอลมาดิส่งบอลมาดิเดี๋ยวรับเลย นี่ นี่ไง <laughs> โอ้ย โอ้ย skill โคตรขี้โกง กูตายแล้วมึงไปด้วยเลยเงี้ย กูตายมึงก็ต้องตายแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ดูดิ โอ้ผมโดนโคตรนืด อื้อหือ อื้อหือ โอ้ย เกือบตาย ตายไหม เออ ตาย เอาตายเหมือนกัน เอาตายคู่ เอาไม่เอาไปด้วย อีกคนนึงก็ไม่ได้ตั้งรับไง อืม เอาคนอื่นก่อน อืม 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 หืม โอ้ย skill portal อ่ะ เหลือกี่คนน่ะ ตีสุ่มๆกัน อ๋อ แย่ละ อันนี้เราใช้ skill ไม่ได้ละ เราต้องวัด เราต้องชนะอย่างเดียวอ่ะ มา มาเลยครับ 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 โอ้ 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 อืม นั่งเลย นั่งเลย แข็งแกร่ง <laughs> นี่เรียกพระเจ้าแล้ว เรียกพระเจ้าลงมา เรียกพระเจ้าลงมา นี่ เอาดีมาดิ <laughs> เฮ้ย เอางี้ ผมจะเกรียนเว้ย เดี๋ยว แต่ผมจะไอ้นี่ ผมจะแกล้งคน เอาใครดี คือ เรามาลุ้นกันว่าเขาจะตีทันหรือเปล่า ผมอยู่ใกล้เลยนี่ เดี๋ยวผมรับ damage เลย โอ้ จบแล้วคนดู passive ไม่ทำงานแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยเกมแหลกเลยเอฟเฟกต์เยอะเกิน อืมอืมมาดิมาดิมาดิ เออ แสบตามันจ้าซะเหลือเกินไอ้ เฮ้ยบอสใหม่ ว้าว what เจ เค แอนิเมชันแม่งเท่จัด บอสใหม่ Sentinel คือไงอ่ะเราต้องตีมันเหรอหรืออะไรเอาบอลตีมันเหรอ <laughs> เอาบอลตีมันว่ะเราเราต้องกำจัดห้าห้าตัวนี้ใช่ไหมเฮ้ยเรามีเลือดสามหลอดเว้ย อี เอ็กซ์ พี สองร้อยโอเค get ละ โอ้โหไม่รู้บอลเยอะจังอะ โอ้ยเซิร์ฟ lag ด้วยต้องกดล่วงหน้าเนี่ย มีเลือดหกหลอดโอเค อือหือ เอ้ยตายแล้วโอเค เรียบร้อยฮะ อ๋ออะไร โอ้ยเท่กว่า Serpent เยอะเลย โอ้ยคำรามด้วยน่ากลัวมากเลยอ่ะตอน อืมตีเลย เฮ้ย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 อันนี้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 อะไรอันนี้อะไร อันนี้คืออะไรครับ เฮ้ย skill อะไรวะเนี่ย อืมโอ้ยรอบนี้ตายง่ายอยู่นะบอส เฮ้ยบอสตายง่ายอยู่ไม่แย่ไม่แย่ โห โอเค ได้อยู่ได้อยู่ หลบง่ายอยู่หลบง่ายอยู่ ตีตีมันตีมัน จบแล้วนิดเดียวเองนิดเดียวเอง หลบเลยนี่โอ้โหชิวจัดอ้าวบอสตายเอ้า Challenge start เอ้ย โอ้ยเสกมาแก้ว เยอะจังเลยอ่ะ เรียบร้อย Happy New Year what the fuck เอ้ย อะไรอีก เอ้ยเฮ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 ้ยทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร ฮะ
Huh?
What คืออะไร โอ้ย ได้ดาบเว้ย เย้ เดี๋ยวแล้วทำไมคนนี้ตัวอย่างใหญ่เลยอ่ะ นี่ครับ นี่คือดาบบอสนะ ก็ไม่แย่นะ ผมว่าก็เท่อยู่นะครับ ไม่แย่ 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 สำหรับอัปเดตในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมมากนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า